ยินดีต้อนรับสู่ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับแดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้า เมื่อคุณเพิ่มข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้องลงในรายการสินค้า จะช่วยให้ลูกค้าพบสินค้าของคุณและตัดสินใจซื้อได้โดยมีข้อมูลรอบด้าน ซึ่งหมายความว่าลูกค้ามีแนวโน้มสูงขึ้นที่จะได้รับสินค้าตรงตามที่คาดไว้ และเป็นไปได้ว่าสินค้าของคุณจะถูกส่งคืนน้อยลงด้วย แดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้าช่วยนำเสนอวิธีต่างๆในการปรับปรุงรายการสินค้า โดยการแนะนำคุณสมบัติของสินค้าและรายละเอียดอื่นๆที่ควรเพิ่ม เคล็ดลับเหล่านี้สามารถช่วยคุณสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้าและแก้ไขปัญหาที่เร่งด่วน ซึ่งอาจส่งผลให้รายการสินค้าของคุณไม่ปรากฏในผลการค้นหา เมื่อดูแดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้า ให้เลือกไอคอนเมนูที่มุมซ้ายบนของศูนย์ผู้ขาย วางเมาส์เหนือสินค้าคงคลัง เลือกจัดการรายการสินค้าคงคลัง แล้วคลิกแดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้า ในหน้าจัดการรายการสินค้าคงคลัง สินค้าที่ลงรายการไว้ในส่วนสินค้า ได้รับการจัดเรียงล่วงหน้าตามยอดขายและการเข้าชมหน้าเว็บ เราขอแนะนำให้เริ่มจากด้านบนสุดของรายการ แล้วค่อยๆไล่ลงมาเพื่อโฟกัสที่สินค้าและเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณมากที่สุด หากปุ่มตรวจสอบรายการที่ไม่ปรากฏในการค้นหาแสดงขึ้น ให้เลือกปุ่มนี้เพื่อดูว่ารายการสินค้าใดบ้างที่เสี่ยงต่อการไม่ปรากฏในผลการค้นหา หากคุณไม่ทำตามการปรับปรุงที่แนะนำ เมื่อดูคำแนะนำสำหรับรายการสินค้า ให้เลือกลิงก์ใดก็ได้ในคอลัมน์คำแนะนำที่ระบุว่าดูการปรับปรุงทั้งหมด ลิงก์เหล่านี้จะมีตัวเลขแสดงจำนวนการปรับปรุง หากคุณรู้สึกว่าคุณสมบัติที่ขาดหายไปไม่เกี่ยวข้องกับสินค้านั้น หรือทำให้สับสน หรือไม่มีตัวเลือกที่ถูกต้องให้คุณเลือก โปรดแจ้งให้เราทราบ โดยเลือกจุดไข่ปลาถัดจากคำแนะนำ และเลือกตัวเลือกที่ตรงกับความคิดเห็นของคุณมากที่สุด ตอนนี้คุณก็ทราบแล้วว่า การเพิ่มข้อมูลที่แนะนำลงในรายการสินค้า สามารถช่วยให้คุณลดการคืนสินค้าของลูกค้า และดำเนินการได้รวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้ค้นพบสินค้าได้มากขึ้น และช่วยให้คุณใช้ส่วนภาพรวมของสินค้าของรายการให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย ตัวอย่างเช่น ลูกค้ากรองผลการค้นหาโดยใช้คุณสมบัติที่เฉพาะเจาะจง เมื่อคุณระบุข้อมูลที่ลูกค้ามองหา คุณได้ช่วยสร้างความมั่นใจว่าลูกค้าจะไม่พลาดสินค้าของคุณไป แดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้า สามารถระบุคุณสมบัติของสินค้าที่ขาดหายไปเหล่านี้ และแจ้งให้คุณกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ภาพรวมของสินค้ายังไฮไลท์คุณสมบัติของสินค้าที่ควรพิจารณา เหนือ Bullet Points ที่คุณระบุในหน้ารายละเอียดสินค้าด้วย แดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้า อาจแนะนำให้คุณระบุข้อมูลในส่วนนี้ เพื่อช่วยให้ลูกค้าประเมินสินค้าของคุณได้อย่างรวดเร็ว และตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น เราจะระบุคุณสมบัติของสินค้าที่ขาดหายไป และข้อเสนอแนะอื่น ๆ ที่สามารถช่วยปรับปรุงรายการสินค้าของคุณได้แบบ Real Time ดังนั้นให้ตั้งค่าการแจ้งเตือนเพื่อตรวจสอบการอัปเดตเป็นประจำเพื่อให้แน่ใจว่า คุณได้มอบประสบการณ์ในการเลือกซื้อสินค้าที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้า และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับแดชบอร์ดคุณภาพรายการสินค้า ขอขอบคุณและขอให้มีความสุขกับการขายในร้านค้า Amazon